ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเพชรตะโกเกียรติยอดยิ่งครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ไว้ซ้อมครึ่งเดือนนะครับ
อ่าอันนี้เรามาแทนด้วยเนาะ
ครับ
รู้ตัวเมื่อวานเลย
ครับ
อ่าแล้วก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติยอดยิ่งครับ
อยู่ที่จังหวัด
ชุมพรครับ
อ่าอยู่ที่ชุมพรเลยแล้วมีใครเป็นคู่ป้องซ้อมครับอยู่นั่นตอนนี้
ตอนนี้เอ่อเทรนเนอร์เนท
อืมแล้วก็เพื่อนเพื่อนพี่ในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยห้าสิบเก้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆกี่กิโลครับ
น้ำหนักปล่อยๆสี่สี่กว่าครับ
น้ำลองเป็นมวยสไตล์อะไร
เดินเข่าบูครับ
อ่าวันนี้เลยต้องมาเจอใครเนี่ย เจอกับสายลมเนาะ
ครับ
คงยังไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
และได้ทันดูไหมเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหนได้ทันศึกษายัง
สุดท้ายครับ
อ่าเขามวยสไตล์อะไร
มวยเข่าวงในครับ
วันนี้มาเจอเขา
ครับ
วางเกมวางแผนยังไงดี
ไอ
ก็ค่อยๆไปเรื่อยๆตามสไตล์แล้วก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเขาเบอร์ทีเอา
ครับ ครับ ครับ
คือยังเร่งมากไม่ได้เพราะเรามาแทนด้วยอืมแล้ว
ครับ ครับ
เรามีรายการอยู่ไหม
มีครับ
จริงๆมีต่อยวันที่
สิบแปดครับ
อ๋อที่แปดก็ที่นี่ป่ะ
ครับสิบแปด
อ๋อ ก็เลยเขาเลยดึงเรามาวันนี้
ครับ
ก็เลยพอก็พร้อมมาเนาะ
ครับ
ถ้าสิบแปดจริงๆเราต่อยเวทร้อยเท่าไหร่ อยู่ประมาณ
ต่อย
กี่กิโล
สี่สี่สี่กิโลครับ
อ่าวันนี้ต่อยเท่าไหร่
วันนี้ต่อยร้อยสี่ปอนด์ครับ
ร้อยสี่เนาะก็มันเลยปล่อยขึ้นไป
ครับ ครับ
ก็ไม่มีปัญหาเมื่อกี้ชั่งแล้วเป็นไงบ้าง
ผ่านครับ
ผ่านเลยนะมาสบายเลยแล้วล่าสุดเราต่อยใครมา
ครับ ต่อยกับไอ้สิงห์ภพสสวรักษ์ครับ
ที่
เวทีอ้อมน้อย
ก็ที่นี่เลยเป็นไงบ้างชนะหรือแพ้
ครับ ชนะน็อกยกสามครับ
อ๋อชนะนอกด้วยวันนี้ก็เลยต่อเลยคิดว่าวันนี้เอาชนะกลับบ้านได้ไหม
ครับ ได้ครับ
อ่าไฟนี้ได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ไว้นี้ปล่อยครับ
ปล่อยเลยนะต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ประมาณยี่สามสิบไฟต์ครับ
คนจังหวัด
ชุมพรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย ฝากเชียร์
ฝากเชียร์ทางบ้านนะครับ
วันนี้
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับโอ
ครับ ครับ